คือแบบคือแบบถ้ากระตุกคือแบบตั้งแต่โดดอะไรเห็นเขาบอกนะ
ไม่คือถ้ามึงปรับกราฟิกอะแถวบนสุดดีอะแล้วข้างล่างเป็นพวกสูงหรือ ultra ไม่กระตุกหรอก
อ๋อเนี่ยป่าเป็นอัลต้าเลยเหี้ย
เฮ้ยเอาแต่เออแล้วแต่
เหี้ย ถ้าตายเออถ้าแบบ
ถ้าไอ้รันแรงกว่า
รันทำไรอ่ะไอ้เหี้ยหมายรันโดดแน่นอน
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ ชุบได้ชุบได้ไม่ต้องห่วงชุบได้เสาชุบเป็นของมึงทั้งแมปอะ
นี่ก็ล่อนลงปกติใช่ปะ
มึงเห็นมึงกดแมปดูไว้รันมึงเห็น จุดฟ้าฟ้าปะคือจุดที่มึงจะสามารถชุบชีวิตมึงได้เว้ยไม่ก็มึงอะชุบกูด้วยนะกูแตก
จุดฟ้าฟ้าทุกจุดนั่นเหรอ
ใช่
ชิบหายแล้ว
ถึงถึง
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้วเอาอีกแล้วแนวนี้มือสั่นตลอดเลย
สั่นได้ไงวะ
เล่นแนวนี้ ไม่รู้อ่ะเสียว
Free Fire ไม่น่างั้นน่ะแต่ต้องพรุ่งนี้วันนี้ไม่เอาวันนี้
อยู่ดี ไม่เอา
PUBG
ตุ๊ก <laughs> ไม่ไปลองหมดแล้ว
Free Fire ลองแล้วเหรอแล้วเป็นไงบ้าง Free Fire
ลองนะ เหี้ยวเหี้ยเปื่อยเปื่อย
เฮ้ยมีรถขับอยู่
เหี้ยกว่านี้อีก
สกายรถขับไอ้เหี้ย เห็นไหม
เอาเอารีลงรีลง
รถอ่ะเห็นเปล่า ตัวเดียวตัวเดียวหาปืนไล่ยิงเลยตัวเดียว
อ่ะแล้วแยกเสียงไม่ได้ด้วยอ่ะกดละเครื่องกันคุยกันเรียบร้อย
ไม่ รถรถปืนมาดิ
ทำไมครับทำไมครับ
กูกูชาร์จเลยนะ
ร้านเปิดประตูไม่เป็นครับ
เออน็อกไปซะ มาคนเดียวเหรอเพื่อน
Watch out!
อืมมาคนเดียวมาคนเดียว มาคนเดียวจริงด้วย
ใจเย็น
ไม่กูชาร์จแล้วมึงฟาร์มไปดิเดี๋ยวกูชาร์จถ้ากูตายชุบกูด้วยนะโอเคขอบคุณครับ
<laughs> กลัว มันกำลังตามอยู่
เฮ้ยมึงมึงก็ฟาร์มของมึงไป
อย่าทิ้งไว้คนเดียว
ไม่ตรงนั้นไม่มีคน
มันว้าเว
<laughs> ตรงนั้นไม่มีคนตรงตรงกูคนเพียบเลย
มันว้าเว ได้ลูกซองมา
ใช้เลยใช้เลยกูลงละกู ไหนเมื่อกี้มันยิงยิงใครในนี้วะ
เก็บเก็บของเผื่อไหม
ฮะเก็บเลยเก็บเลย อาการยิงใครเมื่อกี้ตรงเนี้ย วันนี้มันเหมือนมีคนเมื่อกี้นะเว้ยเหมือนเหมือนมีคน กูเห็นมีอะไรที่อยากวิ่งข้างล่างไงเมื่อกี้แต่ไม่รู้คนหรือเปล่าแต่ไอ้เฮียนั่นขับรถมากูเห็น นี่จะต้องให้เราเรียนรู้เว้ยคือรันอ่ะมึงมึงรู้ไว้ก่อนว่าปืนนี้ใช้กระสุนอะไรปืนนี้ใช้กิ๊บอะไรได้บ้างฟาร์มเอาฟาร์มดูเอา แต่มึงมีหน้าที่ไปขับรถ จะให้รันขับรถด้วยไม่ต้องทำอะไรแล้วขับรถอย่างเดียวมึงอะ
แล้วจัดของอะไรยังไงวะเนี่ยงงไหมเนี่ย
ฮะของมันจะออโต้อยู่ยายาจะอยู่ข้างบนส่วนกระสุนอยู่ข้างล่างเว้ยประมาณนี้
เฮ้ย
สวย ไอ้ที่สวยพี่สวย เออโฮโลสวย เออสกวยสวย กูเหงาวะไม่มีใครตอบเลยกูเลย
คุยไม่เป็น
สกาไหมสกวยบอกสกาไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เออ ไม่รู้อ่ะชื่ออะไรบ้างเฟิร์น
เดี๋ยวกูก็เล่นในมือถือเป็นเพื่อนเลยแล้วสกายจะรู้สึกกูเล่นมือถือเป็นไง แต่เยี่ยนำมาคนเดียวได้ไงวะแบบ
แตกแน่
มันไม่เหงาอ่ะ เฮ้ยก็นี่ไงรันกับกูเล่นไม่เป็นไงมึงแบบเสมอกูเล่นไม่เป็นในมือถืออ่ะ มึงก็แบกกูไงเอาปะล่ะ
แหมเฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นมือถือกูกูไฟได้ไฟดูไฟเลย
ได้เหรอ เอ๊ะเปิดตาใช่ไหม
คุณสี่เหลือคุณสี่เหลือเดี๋ยวเอาคุณสี่ให้รันดีกว่าให้รันไปใช้ก่อนเออ
ต่อไปคูณสี่เพื่อน
รันไม่เปิดลำโพงอ่ะสกายสกายไปคุยที่คอร์ดดิคือเออมาบอกกลัวมึงอ่ะ
กลัว <laughs>
เออไม่รู้กลัวอะไร
เสียวเสียว
เฮ้ยสกายกูมี Gatling เอ้ยรัน Gatling มาเก็บดิปืนเนี้ย
I got supplies.
ไหนอยู่ไหน
มาเก็บมาเก็บที่กูติ๊กอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ยขึ้นมาเก็บดิแล้วมึงลองกดคลิกซ้ายยิงดูอ่ะเก็บเก็บนี่ปืนนี่ปืนนี้นี่ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้เก็บเก็บเก็บแทนแทนอ่ะแทนซับปืนอ่ะมึงลองกดใช้ปืนนั้นดู
ไหนไหน เนี่ยเก็บแล้ว
อ่ะลองยิงลองยิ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 งไปไหนก็ได้ลองยิงดูกดยิงกดยิงกดยิงมันกันเนี้ยกดดิ
แล้วไง
เออ โคตรมันยิงทั้งยิงค้างไว้ดิค้างไว้ดิโคตรมันกูบอกเลย
มันต้องกดยากลางเหรอเออว่าจะ
ใช่เอออย่างนั้นแหละ
ถึงว่า
หญิงหญิงชอบใช้ปืนนั้นอ่ะในการชาร์จคนกูเครียดเลย
เอาเหรอ
มันหว่ามันจะหมุนความเร็วรอบกว่ามันจะได้มันนานด้วยอ่ะเก็บปืนเดิมเก็บปืนมา
เออก็ว่าอยู่ตกนึกว่านึกว่ากดไม่ติดเมื่อกี้
ไม่เก็บเก็บ เอ็ม สิบหก มาเหมือนเดิมเอา เอ เค เอเอาไอ้ที่นั่นทิ้งไป
กดทิ้งไม่เป็น
ฮะมึงก็กดไปที่กระเป๋าอ่ะแล้วเลื่อนอ่ะแล้วทิ้งเฮ้ยมึง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงต้องฆ่าแล้วเยใครฆ่าวะไม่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 ทำไมไม่ให้รันฆ่าสกายให้มาฝึกบอดนะ
นะ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยชิบหายแล้ว
อ่า
ไม่เห็นอะไรเลยครับผม
มาแล้วมึงไปยิงซ้ำเลย
เออรันยิงซ้ำดิรันยิงซ้ำดิ
ทำอะไร
รันยิงที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยิงที่ตรงนี้
อยู่ไหน
Marked a location.
บอก
ยิงยิง
บอกแล้วมึง
ยิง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 
ให้อะไรค่ากูสายไปแล้ว
เออยิงโดนว่ะเก่งว่ะเก็บของมาของมึงเก็บไปเก็บไป
เออ
ไอ้เหี้ยกูสาดหมดแม็กแล้วบอกให้หลัน
เก็บไงวะ
เก็บไง
เอ้า
เอ้ยอย่ารังแกคนเล่นเป็นเหรอครับ
กูสาดหมดแม็กบอกให้หลันไอ้เหี้ยกูสาดหมดแม็กไปแล้ว
อ๋อ รันได้ยินแล้วใช่ปะสวยรันได้ยินแล้วอะแต่รันยังไม่ยังไม่กดไมค์คุย
เปล่ายังไม่ได้ยินที่อะไรเลย
อ้าว
เรียศูนย์
มันได้ยินได้ไงวะกูไม่ได้
มาพร้อม
stream หืม
เปล่าแค่บอกว่า เปล่าแค่บอกอันนี้ไงอะไร
อะไรตอนนี้กูแบกเองละ
ไม่ได้ยินที่อะไรเลยเอ้ย
ได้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 
อ่าหายไปไหนหมดเอ้ย
เพิ่มหยิบ เพิ่มหยิบสกาละ
ดูแผนที่ดิดูแผนที่ดิมึงหมายเลขสองอ่ะกูกับสกายหมายเลขหนึ่งหนึ่งกับสาม
ไม่เห็นดูตาม วิ่งไงอ่ะ
ฮะวิ่งมา
อ๋อเนี่ยวิ่งไงละ
เห็นปุ่มเห็นปุ่มด้านซ้ายปะมันมีปุ่มคำว่าวิ่งอยู่แค่กดลูกขึ้นมาสูงสุดอ่ะแล้วกดค้างไว้นิดนึงจะวิ่ง
เห็นอะไรละ
auto
ตรงไหนนะ
ที่จริงมันมันมันมีตั้ง auto อยู่
เออใช่มีร่าง auto แต่คอมในคอมกูไม่รู้ไงในคอมกู auto กดกด shift เนี่ยก่อนนี้กูวิ่ง auto อยู่กูไม่จับอะไรกูไม่จับอะไรที่เมาส์เลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สบาย รันมาก็ payload ยาวเลยแล้วกันกูไม่ payload ก็อาร์เค
ใจเย็นใจเย็น
ให้มันฝึกให้มันฝึกก่อน
เล่นแป๊บเดียวพอ
ให้ฝึกรู้ปืนก่อน
ลองเล่น
ฝึก snipe ฝึก snipe เพื่อนเชื่อกู
snipe อ่ะฝึกนี้ปะอืม snipe อืม
โอ้โห
เงา เอ็ม สองสี่ปะทะกับ อาร์ พี จี กูปะล่ะใครตายก่อนมาเมื่อกูหนึ่งหนึ่งมาเลยตอนนี้
เฮ้ยอาร์พีจีกูขอได้ปะกูขอแลกกำสองสี่ได้ปะขอได้ปะ
ไม่ ไม่ไม่
แต่เมื่อกี้กูชาร์จด้วย อาร์ พี จี นะเว้ย
กูจะแบก
อ้าวคูณสี่ลืมลืมให้ว่ะ อ้าวสกายหรือสกายหรือรันก็ได้เอาคูณสี่ไปทีไม่รู้อะ
อ่ะ
I got supplies.
ติดไหมเนี่ยไปละ
ใช้สอนใส่ด้วยดิ
ฮะมันก็แค่เอาเอาเอาคูณสี่ใส่ปืนใส่แนะนำให้ใส่ เอ็ม สิบหก ไว้แล้วปรับเป็นซิงเกิลจะยิงง่าย
อ๋อนี่มาใส่อัตโนมัติได้เนี่ยวะ
ใช่ใช่ให้ใส่ใส่ เอ็ม สิบหก นะ
เฮีย
ไม่มีแล้วหายไป
โคตร
เอ้า
แล้วไม่รู้
ซิงเกิลไอ้สัตว์
ทิ้งไปไหนแล้ว
มันมันน่าจะเปลี่ยนกับไอ้ Gatling หมดแล้ว
บอกมันยิงทีนัดก็พอ
โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้มันเก็บไอ้มันเก็บมั่วหมดเลยนี่หว่า
อะไรวะ
ไม่มึงต้องตั้งตั้งของเก็บด้วยต้องตั้งเองต้องเดี๋ยวต้องไปตั้งตั้งข้างนอก เฮ้ยไอ้เหี้ย เอเค คูณสี่เฮ้ยสกายไอ้รัน
ที่จริงกด
เอ เค คูณสี่ว่ะกูเห็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
ไม่มีทองนะเอาอ่ะ
มีเหรอไปดิไปดิไปดิ
อ๋อเนี่ย
อยากขับหมอว่าเพื่อนกูอ่ะ
เออขับพออ่ะรันขับพอวะรันขับพอดิ
อย่าเลย อ่าแล้วนี่พุ่งไปไหนอ่ะเดินไปไงอ่ะ
เอารัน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 มานี่รันมานี่เฮ้ย
กระโดดไปไงอ่ะ
ฮะมีปุ่มกระโดดอยู่เห็นปะ อ่ะกูรออยู่โดดข้ามหน้าต่างไหมเฮ้ยไม่โดดข้ามหน้าต่างด้วยเฮ้ยรันมาขับขับพอดิ
ไม่เป็น
เฮ้ยลองขับดูลองขับดูกูนั่งรอกูไม่บอกเลยกูนั่งรอไม่ขับด้วยนั่งรอ
ไหน กดยังไงกดไง ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นกดขึ้นมาเออขึ้นมาไม่สับสับที่สับที่เออขับ
เปลี่ยน
ขับเลยขับเลยขับเลยเออเออมีปุ่มอยู่มีปุ่มอยู่
ขึ้นเหรอ ไปไหนอ่ะ
ร้านนี่นี่ร้านร้านตรงนี้เลยร้าน
ไปไหนไปไหนไปไหนติ๊กติ๊กติ๊ก
ติ๊กที่ติ๊กที่ติ๊กที่ติ๊กไปที่ติ๊กไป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 อะไรขับแล้วขับ
รู้ไงวะที่หมายแล้ว
ไม่ได้ทรมานเพื่อชิบหายเลย
เออไม่ต้องดูมึงมึงดู mark ฟ้าไปตาม mark ฟ้าพอมีระยะบอกอยู่ไปไป
อ๋อเส้นเหรอ
ใช่เส้นเออนั่นแหละเออตามเส้นแหละเออสวยสวยมัน
แต่ทำไมมันโกงเกงยังวะ
มัน มันส่งได้อีกนะมันส่งได้อีกนะมันส่งได้อีกนะ เอาว่ะ เออสวย
<laughs>
เออเอาว่ะไอ้เหี้ยทรมานคน
เฮียขับเป็นคนเมาเลย
แล้วเครื่องไอ้เหี้ยขับขับขับเหมือนหญิงขับอะขับอย่างเงี้ย
ขับเหมือนคนเมาไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วมันขึ้นยังไงเราอ่ะ
มันขึ้นได้แค่นี้ได้แค่นี้
เสียว เพิ่งมาต้นไปตามเส้นขาวปะหรือเปล่า
อ่าเส้นขาวเส้นฟ้าได้หมดเลย
ใช่ปะ
ไปตามเส้นฟ้าก็ได้
ใช่ปะมันเป็นเส้นขาวอ่ะ
เส้นขาวคือเข้าวงเส้นฟ้าคือไปตาม mark ที่ mark mark ไว้
ไม่เห็นที่ mark เลย
เห็น mark ฟ้าป่ะ
อ๋อที่ mark ไปอ๋อที่
mark ฟ้าพันห้าร้อยเนี่ยเห็นป่ะไปตาม
mark ไปทางโน้น
mark เออสวยถูกต้องอย่างนั้นแหละ อยาก stream เก็บไว้ไหวสัตว์
อย่าเลยอายเขา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเป็นครั้ง แรกที่รอมาเนิ่นนาน
ไปไหนมันเนี่ย
ฆ่าตัวตายดีกว่าว่า
ลองลองเครื่องบินลอยมา
หาทั้งลำอ่ะกูบอกเลย พร้อมยิงกันทอแล้ว
ไหนจะได้
เฮ้ยมีสโมกรออยู่สกายไม่นะ
ไหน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 ไปทางไหน
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเฮ้ยเหลือเหลือเหลือไอ้ดอกอันเดียวแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะเอาแล้ว
โอ้เพียอะไรมึงดู บวกพร้อมบวก
กระตุกสกายกระตุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นอะไรบ้าง
ไอ้คนเนี่ย
มีอ่ะแต่กูกระตุกนะ ไหนคนวะ
แมว
ไหนนะ
แม ว
ไหนนะ
อ่ะลงลงลง
เอเค
แม
จอดเป็นด้วย
ว
จอดนี่มึงไอ้พี่เอ็มพี่อ้ำ
ไหน
ไอ้จออย่างสวยสัตว์
จอดไหนวะมันจอดสักไกลเลยเฮีย
จอดนี่มึงอ่ะเออ
<laughs> sorry sorry
เอ้ย เอ็ม สองสี่คูณแปดสวยมีมีล็อกเป้าเอ้ยเอ้ยอารันมึงใช้ล็อกเป้าดิ เอาจีล็อกเป้ามึงลองเก็บเก็บใช้ดิลองใช้ดู เฮ้ยสกายอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเราลองเก็บใช้ล็อกเป้าดิ
อะไรอะไร ตรงไหน
เนี่ยกล่อง airdrop อ่ะกล่อง airdrop อ่ะ ล็อกเป้าอ่ะ เอ็ม สามหนึ่ง อี อ่ะเก็บดิเก็บกระสุนมาด้วยเก็บกระสุนมาด้วย
ล็อกเป้า
เก็บปืนเก็บปืน
เอ็มสามหนึ่ง
มึงใช้แทน Gatling แทน Gatling เอา Gatling ทิ้งไป
ไหน เอ็ม สามหนึ่งอ๋อไอ้ไง
เอ๊ะเออใช้แทน Gatling ดิเออแล้วมึงเก็บ
กระสุนเหรอ
มึงหยิบหยิบปืนขึ้นมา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 
พื้นที่ไม่เพียงพออ้าวอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบปืนขึ้นมาก่อนหยิบปืนขึ้นมาก่อน ปืนเออ reload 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 ยัง
ปืนนี่เหรอ
reload ยัง reload แล้วใช่ปะ อ่า reload แล้วมึงเล็งมาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน
มึงเล็งมาทางนี้มึงคลิกขวาเล็งเว้ยเอ้ยไม่ใช่มึงซูมเล็งเว้ยเล็งมาทางนี้เว้ยที่กูติ๊ก
Marked a location.
อ่าที่กูติ๊กเห็นที่กูที่กูเล็งยิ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 งเลย
ตรงเลย ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยมึงเห็นตัวนี้ไหมที่กู
เล็งอะไรเนี่ย
เล็งตรงนี้ไง
Marked a location.
บอทเห็นบอทไหมที่กูยิงไว้อะเออเล็งฆ่าให้ได้กูรออยู่ถ้ามึงฆ่าได้คือมึงเล่นได้แล้วล่ะ
มันล็อกหอป่ะ
ตรงนั้นเหรอ
เออ
นี่เหรอ
เออโอเครันมึงไม่ต้องขับกูขับเองมึงยิงโอเคจบ
เหมือนยังอ่ะ
หมดมีตัวเดียว <laughs> เออเนี่ยโอ้ยสกายกูว่าไม่ต้องฝึกรันเนี่ยให้เราเล่นไอ้ที่
เอาละ เห็นเห็นมันเป็นสองติ๊ก
อาร์ พี จี ให้ได้กระบอกเดียวพอเว้ย เอ อาร์ ไม่ต้องแล้วกูว่า
อ่ะ
สไนเพื่อนสไน
สนสนาย ถามจริงรันเปิดลำโพงฟังสกายดิมึงไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้เปิดลำโพงไว้เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ๋ออ๋อเอาโปงอ่ะ
เปิดเปิดลำโพงไว้ลำโพงทีมอ่ะอ่ะสกายพูดใส่รันเต็มที่เลย แต่รันไม่แต่รันไม่พูดนะว่ารันไม่เปิดไมค์เออ
ไหนลองดูดิ
สไนไงเพื่อนกูเล่นสไน
ไม่ได้ยิน
เออเล่นสไนนะสไนสไนสไน
หึ
สกายปืนปืนกูเท่ปะของแต่งเต็ม อืม
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่สกายได้ยินมึงแล้ว เฮ้ยไม่ใช่สกาย มึงได้ยินสกายแล้วเป็นเป็นอะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ได้ยินนะ ไม่รู้ตามใครดีกลัว
อืมอืมสวยอืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อืมใครยิงฮอฮอแตกหมดแล้วไม่นะ
อะไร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 
อะไร
อืม ไปไหนดีไปไหนดี
ตามด้วยตามด้วยเสียวเสียว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปกดเซิร์ฟนอกไหมไปโหลดเซิร์ฟนอกไหมคนน้อยกว่านี้อีกกูว่า
ไปไหนอะไปไหน
ไม่ไปกดเซิร์ฟนอกคนจะได้น้อยๆนี่คนอันนี้คนถือว่าเยอะนะยี่สิบคน
แล้วมาดันทำไม อ้าวโดดไปเหินมานั่นแหละ
นี่กูจะขึ้นห้องน้ำให้ดูเว้ย
ไหนห้องน้ำไหนนี่เหรอ
เนี่ยห้องน้ำเนี่ย มา ถ้ามึงขึ้นตรงนี้ได้มึงเล่นเกมนี้ได้แล้ว
ตอนนี้แล้ว
เหรอ
เออกูรออยู่ขึ้นมา <laughs> มึงขึ้นมึงขึ้นตรงนี้ดิมึงขึ้นตรงนี้ดิ
เอ้ย
Marked a location.
มึงขึ้นตรงเสานั้นก่อนดิแล้วแล้วเดินมาเออแล้วเดินมา
เออ
<laughs> กูรอได้ไม่ต้องรีบกูรอได้
ไหล ว่างเลยไหมไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
<laughs> มึงโดดมึงโดดดีๆดิเออ
โดนเลย
ไอ้สกายขึ้นไม่ได้มึงดูสกาย <laughs> สกายขึ้นไม่ได้เลย
นอนไหมนอนไหม
สกายทำอะไรวะ สกายกูสกายขึ้นไม่ได้ ได้ยังสกายคิดว่าได้ไหมเดี๋ยวสกายมึงใจเย็น
ที่หายแล้ว ที่หายแล้ว หัวร้อนแล้ว
อืม ไอ้เหี้ยลั่นมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นนะยิงใส่กูอ่ะไอ้เหี้ยตกใจ
ขี่วัวแม่งเลยโอ้ไม่ได้เหรอโอ้ไม่เหมือนพีบีว่ะโอ้ ไม่รู้ว่าปืนอะไรเห็นเป็นปืนพก เป็นปืนระเบิดเฉยเลย
Someone has been here.
เออ
เฮ้ย
โดนอะไรวะเนี่ย
Marked a location.
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถูกรันยิงเลย
Marked a vehicle.
หาเป้าแป๊บ
เป้าเหรอ อืม
พี่อ้ำมายืนนี่ร้านเอา อาร์ พี จี ยิงใส่มัน
ตรงไหนตรงไหน ให้ยืนไหนให้ยืนไหนชี้ติ๊กก่อนดิ
อืม
ทำอะไร
ให้กูยืนไหน
มันต้องมีเป้าดิหาเป้า
เป้าเหรอเฮ้ยกูมีเป้ากูมีเป้า
หาเป้าไปจุด
แต่กูแต่ชุบกูด้วยนะ อย่าอย่าให้รันซ้ำกูรันยิงเอาเอาไปยิงใส่กูดิตรงนี้เล็งให้โดนด้วยนะ
อยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงป้อมเนี่ยตรงป้อมเนี่ยยิงมายิงมา
อย่าหาทำ อย่าหาทำ
Marked a location.
ยิงตรงนั้นนะไม่ต้องเดินมาเอาตรงนั้นเลยไม่ต้องเดินมา
ไหนอยู่ไหน
ได้แล้วได้
ยิงใส่
ไม่เห็นเลย
แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กูยิงใส่กู
Marked a location.
ได้แล้ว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 ได้เป้าแล้วได้ได้เป้าแล้ว
เป้าไหน
เออได้แล้วนะ
ตรงนี้เหรอ
ยิงใส่กูยิงใส่กูยิงเลยยิงเลยกูรออยู่ อาร์ พี จี นะ อาร์ พี จี นะมา ไม่โดนอ่อนไอ้เหี้ยรอกูรออยู่เอาให้โดน
ไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็นอะไรนะ
เออมันยิงได้เว้ยยิงสูงสูงขึ้นอีกหน่อย นิดเดียวนิดเดียว
ไหนวะ
กูรออยู่
อย่ารังแกคนเล่นไม่เป็นสิ
เอ้ยโดนโดนหน่อยดีกว่าแต่โดนไม่เยอะ
แล้วจะมายิงเองเพื่ออะไร ยิงเล่นเหรอ
ไม่ก็ มองมันแม่นหรือเปล่าที่จริงมันยิงได้มุมนี้มันยิงได้เว้ย
มันเหมือนอะไรมีอะไรบังอยู่เลย
นี่ร้านร้านมาอยู่นี่นี่นี่
ไม่ชนไม่เห็นหัวไม่เห็นอะไรเลย
Marked a location.
ตรงไหนตรงไหน ให้กูยืนเหรอให้กูยืนแล้วไงแล้วไงต่อ
ทำอะไร ทำอะไร
แล้วไง
มันมีเออาร์ป่ะมันมีเออาร์ป่ะ
ทำอะไรเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ่ะฝึกยิงเหรอ
ไม่มีไม่มี อ๋อเป้าเฮ้ย
ยิงให้โดน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่รันมันรันยืนนี่
Marked a location.
รันยืนนี่ดิรันยืนนี่
ไม่ลองฝึกยิงดูไหนเนี่ย
Marked a location.
ยิงระยะนี้อ่ะ
ไม่รันมายืนนี่ที่ที่กูติ๊กมายืนนี่ดิมายืนนี่
Marked a location. I got supplies.
มายืนนี่มายืนนี่
Marked a location.
อ่ายืนไว้นะแล้วก็
ไหนไหน
มีมีอะไรบ้างมี เอ เค ป่ะโอเคมึงเอา
เอเคให้มัน
นี่แค่เนี้ย
เอเคยิงถังน้ำมันดิ ยิงให้มัน
ไหน
I got supplies.
ระเบิดอ่ะถ้ายิงระเบิดได้คือเล่นได้แล้วยิงถังน้ำมันให้ระเบิด
I'll take it.
เอาให้ระเบิด อ่ะสติงสติงเกิลก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นตรงนี้เหรอ
แล้วตรงนั้นแหละเอาให้
ทำไมไม่โดนอ่ะเหมือนมันไม่โดน
เอาเอาให้โดนเออเฮ้ยเล่นได้ว่ะเฮ้ยรันรัน
นึกว่านึกว่านัดเดียวตาย
จะ เฮ้ยไม่สัตว์มันหลายนัดอยู่เป็นสิบนัด
พออยู่
มารันมามึงมึงมายิงมาเดี๋ยวกูขับฮอให้มา
นึกว่าแบบยิงทีเดียวตุ้ม
มึงว่า
ไหนไหนไหน
มึงมึงน่าจะพอแล้วล่ะใช่ไหมสกายมึงคิดว่ารันพร้อมไหมในการยิงเดี๋ยวกูขับขับฮอให้
ก็ไม่ผ่าน
เพราะว่าจังหวะขับฮอต้องต้องให้กูขับเว้ย
พร้อมพร้อมพร้อมเพื่อนมันอะพร้อม เพื่อนมันพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
ขึ้นไหนครับ
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยนั่งมามานั่งข้างๆนั่งข้างนั่งข้างขวากูรันขวาขวากู
พร้อมยัดแล้ว
นั่งทำไง
ไม่ สับสับสับอีกทีนึงเออถูกต้องไปโอ
เนี่ยเหรอ แล้วทำไงต่อ
ถือปืนไว้ถือปืนไว้สักกระบอกหนึ่งถือ
เดี๋ยวไปเจียวเลย
อาร์ พี จี ไม่ก็ เอ อาร์ ไว้สักกระบอกนึงถือไว้เออแล้วก็ถ้ามีศัตรูยิงให้กูด้วยนะโอเคไป กูจะไปเฝ้าเฝ้าเสาชุบเว้ย เสานี้แล้วกันเสาข้างหลังเสาข้างล่างเนี่ยอืม กูจะไม่บวกกับใครนะนอกจากมันยิงเราตกแล้วเราต้องเอา
ไอ้บังไอ้สัตว์
ฮอด้านขวามันคืออะไรวะ
หางเครื่องปีกเอ้ยปีกบัง
ฮอไหนอะฮอนี้เหรอ drop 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 drop
เฮ้ย เป็นเหรอ
ฮอ drop สกายใจเย็น สกายกระตุกอะไรสกายอือ
สลับไปสลับมา
เนี่ยรถรถข้างหน้ารถข้างรถ
หือ อือหือสกายต้องเอาแล้วล่ะกูว่า
รถข้างหน้า
อืม
นี่ไง อาร์ พี จี อ่ะ
เออ
ยิบหายแม่งอยู่คนละทางกัน อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว
กูกูหันได้กูหันกูหันได้แล้วกูหันได้แล้ว เออ เฮ้ยเฮียเฮียเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนล็อกเป้าเหรอล็อกเป้ากูจุกกูจุกกูจุก เออ สามสองหนึ่งลงไปละ
เออโดนอ้า
ไม่นะ
ปืนยางไงครับ
รันหายเอาจะนี่
สอนหน่อยครับ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาหาเอายาขึ้นมาปั๊มยาขึ้นมาปั๊ม
เอ๊ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
หายาในกระเป๋าอ่ะที่เขียนว่า H อ่ะตัว H อ่ะตัว H ตัวใหญ่อ่ะจะปั๊มซะเออ
ไม่มีอ่ะมีน้อยมาก
ไม่มีเลย
เอ้ยมันขับรถมาขับรถมาขับรถมาขับรถต่อมาขับรถต่อ
โอเค โอเคโอเคโอเค
มีอันเล็กอ่ะ
เห็นแล้ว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 
มวนมาเลยมา
อืม
เออ
อืม
มาเลยสองที
อืม อยู่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้
ทำอะไร
Marked a location.
หลังนี้หลังนี้ข้างหลังบ้านพี่ติ๊ก
ไอ้มีอีกตีหนึ่ง
มีเหรอโอเคโอเคโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มึงปั๊มยาก่อนปะมึงปั๊มยาไปโอ้ยมึงยิงเหรอปั๊มยาไปกูยิงเอง
เฮ้ย
อืม
มีแต่เล็กอ่ะ
อืมเอาดิ
นอนอยู่
มันดีดมากเลยอะปืนยิงกันไหนวะ
หมดตี้ไป สกายหมดตี้ว่ะคิดว่าไงวะ เอ็นสองสี่ว่ะคิดว่าไงวะ
เขาไอ้เหี้ย
<laughs> ยังมีเหรอตรงตรงตรงนั้นยังมีอยู่เหรอ แต่กูยิงได้สามตัวแล้วนะ
ขวานี่ไงขวาวิ่ง
Marked a location.
เนี่ยขวา วิ่ง
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว เฮ้ยเฮียบัง
หัวเข่า
<laughs> สกายบังกู
หัวเข่าดิเหี้ย
ได้แชมป์ขึ้นมาฮาเลยกูบอกเลย ไม่เห็นนะ อยู่ล่างนี้เลยใช่ปะ
Watch out!
เฮ้ย
เห็นละ น็อก
ตะกวยระวังเอ้ยพี่อ้ำระวัง
เมฆ ขวา ซ้าย
ตายหมดตรงนี้ตายหมดเหลือข้างหน้า
หน้าไหนอ่ะ
ฮะข้างหน้าหน้าไม่รู้หน้าไหนกูบอกข้างหน้าไว้ก่อนกูก็ไม่รู้หน้าไหน แถวแถวเนี้ย
ตรงนี้ได้ไงเรียน
แถวนี้ยังไม่ตาย
Marked a location.
นั่นน่ะ
Watch out!
เนี่ย
ไม่เห็น ดูดูก่อน
วิ่งโจ้งๆเลยอะ
เอาตรงๆไม่เห็น วิ่งเข้าก่อนแล้วกัน ไม่ไม่กูไม่เห็นจริงๆเว้ยไม่เห็นกูไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วหลังกำแพง กำแพงนี้กำแพงนี้กำแพงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เสื้อแดงเสื้อแดงตัวเดียว
Marked a location.
เขาต้องเราต้องเข้าวงอ่ะต้องเราต้องเอามันก่อนอ่ะแล้วให้เข้าวงเออกูวิ่งวิ่งให้ละสกายเห็นกี่ตัวกูเห็นตัวเดียวหรือมากกว่านั้นหรือมากกว่านั้น
ร้านตาม ไปตัวเดียว
โอเค
ดำเสื้อดำ
เอาไปกันแล้วอ่ะ
เห็นแล้ว น็อก
สองตัว
หมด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 
เนี่ยยืนรอได้เปรียบเลย
มีมีคูณหกเหลือในศพไปแล้ว
แล้วกูจะหอข้างบนยังไงเนี่ย
เฮ้ยคูณหกว่ะกูขอแล้วกันคูณแปดกูทิ้งเออไปโก หลังกำแพงเอ้ยหลังกำแพงมีอีกวิ่งไปแล้ว โอ้เย็ดแม่ ตรงนู้น
เยอะนะตรงเนี้ย
Marked a location.
สองตัว รถขับโอ้ยรถจะแตก โอ้รถแตกก็ด้วยโอ้โห มาได้แค่นี้ว่ะสกายมาได้แค่นี้ว่ะทำอะไรไม่ได้แล้วเราอะ วงบีบแล้วด้วยประเด็นอะ เฮ้ยมันมันชุบเพื่อนอยู่
ข่าวยังไม่จบ
มันชุบเพื่อนอยู่ เอาไงดีกูกลัวไงดี วิ่งวิ่งเข้าวงแล้วกัน ตรงนี้ยังตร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 งพอที่ระเบิดจะมีตัวอยู่นะสองตัว มันชุบกันอยู่เฮ้ยมันไม่ชุบแล้วมาวิ่ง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 แล้ว
รถ
แง่
ขับได้ปะมึงขับ
รอหนูด้วย
มึงขับมาสองคนเลย
รอหนูด้วย
มึงขับมาสองคนเลยกูวิ่งรอ
รอหนูด้วย
วงเจ็บไปเหี้ยเจ็บสัสๆ
ระเบิดแล้วด้วย
ไม่มียาด้วย
ฮะคนเอกมีหกอันเองน้อยมาก
มีอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะเล็กๆอ่ะ
โอ้ยแบนเดด
เพิ่มขึ้นแล้วที่แถบนึง
โอ้โห คลิปนี้กว่าลงแล้วกันได้ได้กำลังครั้งแรกเอาลงไปแล้วตอนต่อไปไม่ไม่ต้องลงละ
ไหนวงอ่ะ <laughs> ก็ให้อะไรเล่นอันเดียวพอ
อะไรมึงโหลดมาเล่นแค่นี้เหรอ
ยังไงเพื่อนกูห้ามตาย
เล่นยาวไปทั้งคืนไป
มาลองเล่นขำๆ
ทั้งคืนไป
โอ้
นี่วงได้อยู่สกายไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ต้องให้รันต้องรันไม่ไหวว่ะ
ตายก่อนปะเนี่ยโอ้
เราไม่ไหวรันต้องแบบปล่อยรันตายอ่ะไม่ไหว
ปืนได้ปะเนี่ย
ไม่จะไม่ให้เพื่อนกูตาย
แล้วทำไง
วิ่งเข้าไปรัน วิ่งวิ่งไปไกลที่สุดเพื่อนวิ่งไป
อ้าวเดินทำไมเดินไปไม่ได้อ่ะ
<laughs>
วิ่งไป
ไหวอ่ะ
ไปไกลที่สุด
แล้วทำไมเดินไม่ไปอ่ะชิบหายละแตก
มึงไม่ต้องปั๊มแล้วมึงวิ่งเลย
ตูม
วิ่งไปให้ไกลที่สุดเดี๋ยวกูทุบมึงเอง
ไม่นะ
ตายแล้ว
ไม่นะสกายไม่นะ
กูเดินโค้งมึงเลยไหม
หมดแล้ว
<laughs>
มึงรอมึงรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงคานไปด้วยมึงคานไปเลย
ตายแล้วไม่มียาแล้ว
ขวายิงอีกไอ้สัตว์เจ๊แม่เดี๋ยวกูเคลียร์เองเพียบ
เออเรียบร้อย
คานไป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 
โอ้ไกลจัดจัด
แหมไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวกูเคลียร์เขาด้านขวาก่อน
สู้สู้สู้
ไปคานไปคานให้ถึงใกล้ที่สุด
<laughs> ขาดสู้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขวาโดนกูเดี๋ยวขวาโดนกู บังอาจยิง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 ตอนกูช่วยเพื่อนกูอยู่
อ่า
เอ้ยน็อกหนึ่งไปดิโหมันอยู่ในหัวน็อกหนึ่งสกายน็อกหนึ่งโหยนิดเดียวเออสวย
เรียบร้อย เรียบร้อยแตก
เต้ตาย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 กันหมดโอเค
สวยสวยเออทำได้ดี
ดำเนินการต่อ